มาต่อกันที่เรื่องของ Blackberry กันบ้างค่ะ อย่างที่บอกกันไปนะคะว่าเรื่องนี้เอาใจสาวกของคนที่เคยชอบ Blackberry ค่ะ รับรองได้ว่าเห็นดีไซน์ใหม่แบบนี้ต้องถูกใจแน่นอนค่ะ
Right away, you'll see it okay. So this device
โทรศัพท์ Blackberry ที่ก่อนหน้านี้เคยเป็นโทรศัพท์ยอดฮิตของเหล่า Celebrity Hollywood นะคะ พักหลังมานี้ก็ต้องปรับตัวอย่างหนักเพื่อแข่งขันกับโทรศัพท์สมาร์ทโฟนยี่ห้อใหม่ๆ ที่มีกลยุทธ์เรียกลูกค้าให้หันมาใช้อยู่ตลอดเวลาค่ะ จนทำให้ยอดขายของ Blackberry นั้นตกอันดับไปเยอะเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้ทาง Blackberry ค่ะก็เลยปรับกลยุทธ์ใหม่มาเน้นกลุ่มลูกค้าสังคมชั้นสูง เปิดตัวลายสินค้า Luxury Smartphone โดยได้รับความร่วมมือจากบริษัทผู้ผลิตรถยนต์สุดหรูอย่าง Porsche ในการออกแบบโทรศัพท์รุ่นใหม่ Blackberry พี ไนน์ ไนน์ เอท ทรี ค่ะ แล้วก็ได้มีการจัดการเปิดตัวไปแล้วอย่างอลังการที่ดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ค่ะ โทรศัพท์เครื่องนี้ค่ะมาพร้อมกับคีย์บอร์ดแบบ QWERTY ซึ่งนับได้ว่าเป็นการตัดสินใจที่กล้าหาญค่ะ เพราะว่าสมัยนี้นะคะ โทรศัพท์ทั่วไปเลือกใช้แบบทัชสกรีนกันหมดแล้วค่ะ แต่ว่าการมีคีย์บอร์ดนี้จะทำให้ลูกค้าที่อยากได้โทรศัพท์แบบดั้งเดิมพึงพอใจได้ เพราะว่าหลายคนก็ไม่ถนัดกับการใช้ทัชสกรีน แต่ถึงกระนั้นค่ะโทรศัพท์รุ่นนี้ก็ไม่ได้ล้าสมัย เพราะว่ายังมีหน้าจอแบบทัชสกรีนและตัวคีย์บอร์ดก็สามารถใช้เป็นทัชแพดร่วมกันได้อย่างไม่ติดขัดด้วยค่ะด้านข้อมูลเทคนิคนั้นนะคะ เครื่องนี้ก็มาพร้อมกับแรม สอง กิกะไบต์ และพื้นที่เก็บภายในอีก หกสิบสี่ กิกะไบต์ ซึ่งเพิ่มความสามารถเพิ่มพื้นที่นะคะ ได้ด้วย Micro เอส ดี ค่ะ ส่วนตัวกล้องก็เป็นเลนส์ Sapphire Crystal Coat Lens นะคะ มีความละเอียดถึง แปด ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าก็ละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลค่ะทางด้านแพ็กเกจของโทรศัพท์รุ่นนี้นะคะ ต้องเรียกว่าหรูตั้งแต่ยังไม่เปิดกล่องกันมาเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่ากล่องออกแบบมาอย่างดีนะคะ ในกล่องก็มีหูฟังแบบสเตอริโอ สายชาร์จที่สามารถใช้กับระบบไฟได้หลายประเภทด้วยนะคะ แล้วก็สาย ยู เอส บี รวมถึงผ้าเช็ดหน้าจอ และผู้ใช้สามารถเปลี่ยนฝาหลังของโทรศัพท์ได้ด้วยฝาหลังแบบหนังแท้เกรดพรีเมียมค่ะ ที่ออกแบบมาให้เลือกกันหลายสีสันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับ Blackberry พี ไนน์ ไนน์ เอท ทรี นะคะ เตรียมออกวางจำหน่ายที่ห้าง Harrods แล้วก็ที่ Porsche Design รวมถึงร้านค้าสินค้า Luxury ในปลายเดือนตุลาคมนี้ค่ะ ส่วนราคานั้นก็อยู่ที่ สองพัน ดอลลาร์ หรือว่าประมาณ หกหมื่นห้าพัน บาท เหมาะกับลูกค้าที่ต้องการความเหนือระดับ หรือว่ากลุ่มคนที่ขับรถ Porsche อยู่แล้วนะคะ ก็จะได้มีโทรศัพท์ไว้ขับไว้คู่กันกับรถค่ะ
Communications from your social media, your B B M. ten dot three also comes complete with the Amazon App Store.
สำหรับใครนะคะที่เคยเป็นสาวก Blackberry หรือว่ายังรักยังชอบ Blackberry อยู่ค่ะ ก็ไปหาซื้อกันมาไว้ใช้ได้ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะเวลาของติ๊บแล้วก็ Hi So Happenings หมดลงอีกแล้วนะคะ พรุ่งนี้มาอัปเดตเรื่องราวกันได้ใหม่ค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะต้องลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
เพิ่มอีกหนึ่งข้อ
ครับ
สำหรับใครที่อยากจะขับ Porsche แต่ยังไม่มีเงินซื้อ Porsche ก็ใช้ BlackBerry ก่อนได้
ใช้โทรศัพท์ไปก่อนแล้วกัน
ซึ่งเจ๊อาจจะเป็นคนส่วนนั้น
<laughs> คุยตั้งหกหมื่นกว่าบาทก็ราคาแรงเหมือนกันนะ
แรงอยู่เนาะ
นะครับนึกถึงสมัยก่อนที่ต้องใช้ บี บี เอ็ม ในการคุยกัน
เฮ้ยขอพี่หน่อยสิ
เออแบบตอนนี้แบบเอ้ยขอขอโค้ดไลน์หน่อยอะไรอย่างงี้นะครับก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะ
งี้ ไอดี Line อืม ใช่ค่ะ เรื่องของเทคโนโลยีแบบนี้แหละค่ะ
ครับ
พักกันแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวกลับมานะกับ True Visions Update ค่ะ